พี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศทางขึ้นเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว บรรยากาศงานธาตุพนมนี่มากับอัญจนาและนางเอกของเฮา มื้อนี้อัญจนาก็บ่อึ้งไปได้
เมื่อย
ไปได้นางเอกของเฮา
ไม่เป็นไรค่ะ สู้ไหวค่ะ
สวยบ่ สี่คนอ้ายมาสี่คนอย่าถามห้าคน <laughs>
สี่คนอ่ะสี่คนสี่คนบอก
อืม
ล่องเน่าแล้วมันจังเขา
วันนี้เฮามากันสี่คน สี่คนอ้ายมาสี่คน
ไอ้เขียวนะมันเนี่ย
<laughs> นี่ก็นางเอกของเฮา ฮะ สองผัวเมียนี่ตื้อตั้งแต่เมื่อคืนนี่ <laughs> สบายดีทุกคน
เมาข้างอย่างนี้แหละ
บรรยากาศ บรรยากาศงานธาตุพนม กำลังนั่งเรือข้ามไปธาตุพนม เดี๋ยวให้เบิ่งวิวบรรยากาศ ริมน้ำโขง นี่คือบรรยากาศแม่น้ำโขง สวยงาม เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ YouTube เอา <laughs> นี่บรรยากาศกำลังนั่งเรือ ข้ามไปฝั่งไทย ไปรอชมไหว้องค์พระธาตุพนม สักการะบูชา เป็นของนับถือของชาวพุทธชาวลาวและชาวไทย อึ้ง เซลฟี่นะ <laughs> นั่นคือดอนกลางน้ำ นั่นคือองค์พระธาตุพนม ที่เรากำลังมุ่งหน้าไป โอ้เรือหลายขนาด เอาสองคนนี้ไปปล่อยอยู่วัด <laughs>
ไม่ได้แม่นลิงแม่นแมวแม่นหมาจะไปปล่อย
ตั้งแต่มายังบ่ได้ข้ามไปเล่นทางไหนเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนักท่องเที่ยวก็หลาย ตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้ฮอดฝั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะใกล้ฮอดจุดหมายที่เรามุ่งหน้าที่จะไป กราบองค์พระธาตุ ตอนนี้พี่น้องชาวลาวเราก็มาหลายหลายพี่น้องเบิ่งเรือ หนาแน่นกันเลยพี่น้องเอ้ยในรอบสามปีเนาะ ในระหว่าง โรคระบาดของพยาธิโควิดก็ได้ปิดการจัดงานมาก็ถือว่าโดนนานพอสมควรสามปีพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ถือว่า โอกาสเหมาะ สมควรที่จัดงาน ตอนนี้เรือกำลังเข้าเทียบท่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศในการขึ้นทาง ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งไทยแล้ว พี่น้องชาวลาวเราก็กำลังหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง ลำนี้ก็แน่นเต็มเลย ผู้สาวเต็มลำเรือเลยกับลำนี้ <laughs> คนอื่นก็จ้องผู้สาวขนาดนี้ ตอนนี้ก็มาฮอด จุดหมายแล้ว กำลังเข้าเทียบท่า ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยสะดวกอยู่ ในการมา ให้ความสะดวกของประชาชนของชาวลาวเนาะนี่คือเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย ตอนนี้เรือก็มาฮอดฝั่ง <coughs> เฮ้ยจะจับลาวเด้อเฮ้ยเขาบ่แม่นคนไทยเด้อ
แขนนะครับแขนต้องแขนเข้าครับแขนเข้า
อ๋อ บรรยากาศ
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นครับ
บรรยากาศทางขึ้น
มาฟังนี่มามาขึ้นมา
อ๋อพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศทางขึ้นเนาะ ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้ว บรรยากาศพระธาตุพนมนี่มากับอัญจนาและนางเอกของเรา ตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นให้ขึ้นฟังแล้ว
คนไทยบ่
คนลาว คนลาว
ตามธงชาติเลยครับตามธงชาติเลยครับ ตามธงชาติเลยครับตามธงชาติเลย อย่าอออย่าออนะครับพวกเราอยู่หนักได้แค่สี่สิบคนเอง ขึ้นมาเดินเลยเดินเลย
อ่า บรรยากาศทางขึ้นคนร้ายขนาด มันนี่อาจจะหน้าก็บ่อึงไปได้
เมื่อย
ไปได้นางเอกของเรา
ไม่เป็นไรค่ะสู้ไหวค่ะ
สวยป่ะ คนหลายขนาดมันนี้ หนาแน่นเลย
พูดใจ
บรรยากาศตอนนี้ผู้คนหนาแน่นขนาดพี่น้อง
เอาไว้ถือ ใส่กระเป๋าจะดี
ใส่ดีๆใส่
เออเมื่อเสียง
สองผัวเมียนี่ตื้อตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เมาข้างอย่างนี้เลย
กล้วยทอด ผู้คนหนาแน่นครับพี่น้องครับผม เป็นไงเมื่อยปะ
เมื่อย
มามาครับมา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 
ไม่ออกอย่างเนาะ ไม่ออกบ้างวันนี้ร่วมทำบุญเป็นจำนวนยี่สิบบาทนะแม่เนาะ ไม่ออกอย่างเนาะ ไม่ออกถ้ำพัฒนาการเหรอ
ตอนนี้เราก็มาฮอดหน้าวัดแล้ว
เออไม่ออกถ้ำเพิ่นมาทำบุญด้วยเป็นจำนวนเก้าบาทเนาะวันนี้ก็ได้ไม่ออกการร่วมทำบุญเท่าไหร่แม่ สิบพันกีบแล้วปัจจัยหย่อนลงตู้เรียบร้อย รับไปผูกแขนเด้อ ไม่ออกอย่างนอกไม่ออกบัวลายร่วมทำบุญยี่สิบบาทไม่ออกอย่างแม่ ไม่ออก
ตอนนี้นางเอกเขา
จานนะไม่ออกจานอาจารย์พุทธเนาะร่วมทำบุญยี่สิบบาท
ลาลอย ไปทั่วตั้งแต่มือมาบ่ได้พักเลย
ไม่ออกอย่างนอก ไม่ออกดาวเรื่องร่วมทำบุญยี่สิบบาทเช่นกันไม่ออกน้อยชื่ออย่างนี่ ปิ่นนะน้องร่วมทำบุญยี่สิบบาทนะลูกเนาะดับไฟผูกแขนด้านหน้าด้วยแม่เด้อ พาลูกพาหลานมาผูกข้อต่อแขนรับน้ำพระพุทธมนต์ร่วมบริจาคทรัพย์ร่วมบริจาคทานกับทางวัดหัวเวียงรังสีวัดองค์พระใหญ่สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสิบพันกีบเก้าพันกีบห้าสิบพันกีบก็เรียนเชิญนะโยมนะที่กองอำนวยการแม่อย่างน้อ
ซื้อน้ำบ่
เอาบ่
แม่คันทวี ตามค่ะ
เออ
เมื่อแม่สิให้เติมบอกห้ามร้องไห้นะเนี่ย
ชาเขียว
จะได้เอาห้างมาอยู่วัดด้วยเลยนะ
เจ้าเราอ่ะ
ร่วมทำบุญหยอดตู้ได้เลยนะโยมนะแจ้งชื่อแจ้งเสียงเรียงนามได้เลย
ตอนนี้พ่อค้ากำลังทอดมัน
ได้การได้การ
<laughs>
พักแล้วใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้ว
บรรยากาศครึ้มๆแต่ฮ้อนขนาดมันเลย
โมทนาสาธุ
ไปบอกลาผ่าไตให้เพิ่นบ่ทาข้าวไหว้
ขอเชิญเด้อญาติโยมที่ผ่านไปมาแล้วอยากร่วมเป็นเจ้าภาพอยากร่วมเป็นเจ้าภาพอยากร่วมทำบุญเอาคุณพ่อเรียนเชิญได้เลย
พาพี่น้องหมู่คู่ ย่างเราชมบรรยากาศริมของ
เป็นเงินกีบเงินไทยแล้วมารับ
งานธาตุพนม
น้ำพุทธมนต์แล้วก็ผูกข้อต่อแขนจากทางพระอาจารย์นะพ่อนะ
มื้อนี้เรามากันสี่คน สี่คนอ้ายมาสี่คน
สายเขียวนะมัน
เป็นจำนวนยี่สิบบาท
<laughs> นี่ก็นางเอกของเรา
มารับผ้าผูกข้อต่อแขน
นะ
ย่างน้ำแก้มของแล้วก็ถ่ายประมาณ
นะพ่อเด้ อ
ริม
ว่าเดี๋ยวไปเรื่องไทย เขาออกมาก่อน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะโยมนะถ้าใครจะถวายพระ
ว่าผู้คนมากมายหลายเลย
เจ้าหอพระองค์ใหญ่ในวัดหัวเวียงทางด้านใน ปัจจัย
ถ่ายคนละมุมหรือว่ายังพอได้ตัดต่อกันได้
บรรยากาศแคมป์ของ
ว่า
อยู่พุ่นก็ฝั่งลาวอยู่พุ่น โอ้โห เรือกำลังหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่อง สี่คนอ้ายมาสี่คนอย่าถามห้าคน <laughs>
สี่คนอ่ะสี่คนสี่คน
อืม
ล่องเน่าแล้วมาจากเขา
ว่า เฮ้ยบอกเมื่อคืนทำมาสี่คนเอาไปมาสามโต๊ะต่อกันเมื่อคืนเนี่ย
แต่ละวงปีนเลยกับไปซื้อเบียร์ จักจะพากันไปซื้อ เพื่อนให้พากันโอนอัวแหละ กระเบิงแต่ละคนน่ะง้อยๆกันแล้วแบบว่าไปใช้ว่าสองคนเขาไปเรียนเอาเบียร์มา
เขาตีกันนึกว่าบักอึ่งเลยไปกอดแขนหา แล้วเมียไม่เจ้าเลยไปกอดแขน
เมียมันแหลกไปก่อนแขนอันนี้มันแหลกไปเอาเมีย
ไม่หมันแล้วไปเล่าให้ฟังในวัด เรา จอดรถได้เลยก็เป็นไข่พัว
ใช่เนี่ยไทยทะม่วงวะเนี่ย
น้องพกไอ้
น้องโบกวะ อ๋อคือไทยทะม่วงอะคุณคุณ โยกนี่กำลังย่างไปเหี่ยวเขาตีกันนึกว่าบักอึ่งเลยไปกอดแขนหาไม่ได้เมียพระเจ้าเล่นออกไป
ตีกันอันนี้ก็แรงเขาละ
ทิมกู
น้อยอยู่นะหันหันหลังใส่กันไปไป
ทิมกูเลย
และอันนี้แบบว่า ไอ้เข่าไปไหนเออแล้วที่เขาคือถามที่เขาไปยังที่เขาไม่เบิ่งเขาตีกัน
ไม่ทัน
หน้าดำคำเขียด อันนี้นี่เทศบาลหอเลย